ผู้ชายอยากได้ผู้หญิงแบบไหนแต่งงานด้วย คุณค่าข้อแรกที่ทุกคนจะต้องมีนั่นคือสวย มันไม่ใช่แค่สวยธรรมดา เคยเห็นผู้หญิงที่สวยสวยแต่ไม่มีเสน่ห์เลย เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะฉะนั้นความสวย ความเซ็กซี่ ความดูดี ความดึงดูด attract คือทัศนคติคือ attitude ของเราที่มีต่อตัวเอง เป็นพลังงานที่ผลิตออกมาและส่งออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยมันไม่เกี่ยวกับบรรทัดฐานของใครที่จะมองหรือว่าปากของใครที่จะพูดว่าเอ้ยเธออ้วนไปนะเธอผอมไปนะเธอดำไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่เกี่ยวจ้ะทุกคน ความสวยอยู่ที่ attitude หรือว่าทัศนคติที่เรามีต่อตัวเอง ข้อที่สองสิ่งที่จะทำให้เรามีคุณค่าค่ะ จะต้องฉลาดทางอารมณ์ เราอาจจะฉลาด เราอาจจะทำงานเก่ง เอ้าทำไมครูขาหนูก็ฉลาด หนูทำงานเก่ง หนูเป็นระดับหัวหน้า แต่หนูไม่เห็นจะมีใครมาชอบเลย เราต้องฉลาดทางอารมณ์ ฉลาดรู้ว่าอารมณ์ไหนควรจะตลก สถานการณ์ไหนควรจะจริงจัง สถานการณ์ไหนควรจะพูดแบบไหน สถานการณ์ไหนควรจะเฮ้ยอยู่เฉยๆ เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้พูดที่ดี เวลาที่จะต้องขออะไรก็ชื่นชมไปก่อน ถ้าเขาต้องการอะไรอ่ะฟัง เขาแบบว่าผีเข้าไวทองผู้ชาย อะไรอย่างนี้นะ ฟังฟังฟัง ควบคุมอารมณ์เก็บเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอธิบาย เดี๋ยวค่อยไปพูดทีหลัง ใครชนะอารมณ์ ชนะทุกสิ่ง อ่อนหวานบ้างบางครั้ง เซ็กซี่บ้างบางหนนะ ทะลึ่งทะเลนบ้าง ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงแบบว่าทะลึ่งทะเลนบ้างนะ ตลกบ้างก็ดี อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีหลายสีสัน ส้มตำเลยแซ่บอีหลีเลย มันคือ best version ของเรา มีคุณค่าในแบบของเรา คือทุกอย่างที่ทำมาเนี่ย ไม่ได้เฉพาะว่าจะให้ผู้ชายมาชอบเรานะ เราทำเพื่อตัวเราเอง ข้อที่สามค่ะ ดูแลตัวเองได้ ผู้ชายสมัยนี้ก็ไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่แบบว่าอ่อนแอ ยุคนี้มันเป็นยุคของผู้หญิงที่เก่ง ดังนั้นผู้ชายก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เรายืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายเคารพเรา ก็คือการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ ครูโค้ชมาเยอะมากเลยนะ คุณมีคุณค่าในตัวเอง สามารถที่จะทำงานว่า passion อะไรสิ่งอย่างหนึ่งเนี่ย นั่นแหละแฟนคนรอบๆตัวแฟนจะสู่หงคุณ เข้มแข็งได้ สามารถที่จะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับสามีในอนาคต นี่แหละการเพิ่มคุณค่า ที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่ใครก็ปรารถนา